สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานของศาลาพักใจนะคะ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่ค่ะ แอดสุย เลขประชานิยมนะคะ แอดปกเขียวสั่งมาบนมาล่าง แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดผลงานของเลขพิเศษกันก่อนเลยนะคะ แนวทางงวดนี้ชุดสามตัวของเขาก็จะให้ สองหกแปด หกแปดสาม สองตัวก็จะมี แปดสอง แปดสาม แปดหก ข้อมูลชุดบนอันนี้เน้นไปที่เลขแปดนะคะ ส่วนข้อมูลชุดล่างก็จะให้ หกศูนย์ หกหนึ่ง แล้วก็ หกเก้า ข้อมูลชุดล่างก็เน้นไปที่เลขหกนะคะ แอดไม่เจอข้อมูลของเขาอยู่หลายงวดเหมือนกันเนาะ งวดนี้เจอก็เลยนำมาแบ่งปันให้ แอดก็ขอบคุณของเลขพิเศษด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของแอดเอื้อยหล่านะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมา ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เด่นบนของเขานะคะ ให้เลขเจ็ด ชุดสามตัวก็จะให้ สองเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ แปดเจ็ดหนึ่ง ค่ะ สองตัวพิกัดบนก็คือ เจ็ดหนึ่ง นะคะ ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นให้เลขศูนย์ ตัวเจาะก็จะมี ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด แล้วก็ ศูนย์สาม แอดก็ขอบคุณผลงานของแอดเอื้อยหล่าด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของโค้งสุดท้ายกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มานะคะ ข้อมูลชุดบนค่ะก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนข้อมูลชุดล่างก็เข้าไปเพียงแค่ตัวรองค่ะคือเลขสาม ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกัน ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อนนะคะ เด่นบนของเขาให้เลขห้า เลขรองให้เลขสอง เจาะชุดข้อมูลสองตัวจะมี สองศูนย์ สองสี่ สองหก สองแปด ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด ชุดสามตัวก็จะให้ หนึ่งสองหก ศูนย์สองแปด สามห้าหก แล้วก็เจ็ดห้าแปด ระวังชุดเบิ้ลก็คือ สองสอง กับ ห้าห้า ส่วนข้อมูลชุดล่างนะคะ เลขเด่นของเขาให้เลขหนึ่ง เลขรองให้เลขสี่ ตัวเจาะก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด แล้วก็ สี่เก้า ระวังชุดเบิ้ลก็คือ หนึ่งหนึ่ง กับ สี่สี่ ค่ะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ โค้งสุดท้าย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยเนาะ ชุดผลงานต่อมาก็จะเป็นของเลขเจาะใจลุงหวัง อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขเจ็ด เลขรองให้เลขสี่ เจาะชุดข้อมูลสองตัวก็จะมี เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สี่สาม สี่ห้า สี่แปด สี่เก้า ชุดสามตัวก็จะให้ ห้าเจ็ดสาม นะคะ แอดก็ขอบคุณของเลขเจาะใจลุงหวังด้วยเนาะ เรามาต่อกันที่ผลงานของแอดสุยกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาค่ะ ก็เข้าไปอยู่สำหรับ สามสี่สี่สาม เลขล่างนะคะ ก็หลังจากที่หลุดมาอยู่หลายงวดอยู่เหมือนกันเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ตัวเจาะก็จะให้ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด แปดสอง แปดสี่ แล้วก็ สี่สอง นะคะ ก็ของเขาก็ไม่รู้ว่าจะเข้าดีเดินดีต่อไหมเนาะ แต่ตัวเลขเขาให้มาก็ไม่เยอะนะคะ แอดก็ขอบคุณของแอดสุยด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่กันเลยนะคะ สิบเลขเด็ดเลขดังของเขา อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็เข้าไปอยู่สำหรับ ห้าเก้าเก้าห้า เนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ สิบเลขเด็ดเลขดังของเขา ก็จะให้ หกแปด สองเก้า หกศูนย์ สองสี่ หกเจ็ด สองห้า เก้าแปด สองหก สี่ห้า แล้วก็สองสอง ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นเลขดังต่างๆนะคะ ชื่นชอบคู่ไหนยังไง อย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้เนาะ เลขดังของเขาก็มักจะอั้นอยู่เหมือนกันนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมาก็จะเป็นของเลขประชานิยม อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็เข้าไปอยู่นะคะ สำหรับ สี่สาม เลขล่างเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาค่ะ จะให้เลขหนึ่ง เลขสาม เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปด ตัวเจาะนะคะ ก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามห้า สามหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แล้วก็แปดหกค่ะ ตัวเลขของเขาให้มาก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ ก็ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณของเลขประชานิยมด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของศาลาพักใจ อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มานะคะ ก็ถ้าใครจับได้ก็เข้าไปในชุดสามตัวแล้วก็สองตัวเลขล่างเลยเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เรามาดูชุดเด่นกันก่อนนะคะ ของเขาจะให้มาสองชุดค่ะ ชุดแรกก็จะมีเลขหกกับเลขเจ็ด อีกหนึ่งชุดก็จะมีเลขแปดกับเลขเก้า ระวังชุดเบิ้ลก็คือหกหก เจ็ดเจ็ด แปดแปด แล้วก็เก้าเก้า ส่วนชุดตารางของเขาก็จะมีเลขหนึ่ง เลขสาม เลขเก้า เลขแปด เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขเจ็ด ใครชื่นชอบคู่ไหนยังไงก็ลองเม้นบอกแอดบ้างเนาะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน แอดก็ขอบคุณของศาลาพักใจด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของแอดปกเขียวสั่งมาบนสั่งมาล่าง แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ที่ให้มานะคะ ห้าเก้า ก็เข้าไปอยู่เนาะสำหรับเลขบนค่ะ สลากออก สามเก้าห้า ตัวกลับ ส่วนข้อมูลชุดล่างก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้นะคะ ก็ตัวเลขให้มาก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ ก็ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงค่ะ ส่วนชุดข้อมูลเลขดับของเขาแอดยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ